ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผ่าแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นและแถมทางร้านยังมีบริการส่งเพชร map Pet Simulator ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะน้องๆเอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะถ้าพูดถึงเกมแนววันพีชเนี่ยนะครับผมนะไม่ใช่มีเพียงแค่ Blox Fruits เท่านั้นนะครับผมนะยังมีอีกหนึ่ง map ที่พี่นั้นก็เล่นอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะเป็นแนววันพีชเหมือนกันเลยนะครับผมนะฮะนั่นก็คือ Pirate Bounty นั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าแบบนี้สนุกมากๆนะครับผมนะฮะเป็น map เปิดใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมฮะเป็นยังไงนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะกันนะครับผมนะฮะว่าแต่เออตัวกูเป็นอะไรเดี๋ยวนะครับผมนะฮะแม่เต้นไม่พักเลยนะครับผมนะฮะเออโอเคแล้วตอนนี้ผมนะเราตัดเข้ามาในเกมกันเลยนะครับผมนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับผมนะพี่ฟาร์ม map นี้เนี่ยจนเวลสี่ร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเวลตันแล้วด้วยนั่นเองนะครับผมนะฮะ map นี้บอกเลยว่าสนุกมากนะครับผมนะฮะใครนะครับผมนะที่อยากสนใจเล่นนะครับผมนะก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะลองจอยกันเข้ามาก่อนนะครับผมนะส่วนลิงก์ map เนี่ยพี่จะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะฮะสามารถร่วมจอยกันเข้ามาได้เลยนะคุณผู้ชมฮะอันดับแรกเลยนะครับผมนะใครหลายๆคนนั้นเข้ามาอาจจะงงนะครับผมนะฮะว่าเกมนี้เป็นเกมอะไรนะครับผมนะฮะ map นี้เนี่ยเป็น map แนววันพีซนั่นเองนะครับผมนะฮะมีความคล้ายคลึงนะครับผมนะฮะมีพลังผลปีศาจมากมายเลยนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์นิดนึงนะครับนี่นะครับผมนะฮะมีผลระดับ mythic เนี่ยสองผลด้วยกันในอัปเดตแรกนะคุณผู้ชมฮะมีผลน้ำแข็งด้วยนะครับผมนะฮะผล invisibility ผลหายตัวนั่นเองนะครับผมนะฮะผลทรายผลพระนะครับผมนะรวมถึงทางของผลไฟก็มีนะครับผล smoke ครับผมนะผล barrier นะครับผมนะผลระเบิดแล้วก็ทางด้านของผลบาร์กี้นั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหแล้วก็ผล signature เลยก็คือผลแมกมานะคุณผู้ชมฮะและอีกหนึ่งผลก็คือผลมืดเรียกว่าผลยามียามีนั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหอุปกรณ์การแต่งตัวเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะฮะแต่ละอันก็จะมีทางด้านของค่า stat เนี่ยที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับผมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าสนุกสุดๆนะคุณผู้ชมฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะฮะดาบในเกมนี้ก็ไม่ซ้ำใครนะครับผมนะฮะไม่จำเจด้วยนะครับผมนะโดยเฉพาะเรามีสามดาบเดี๋ยวไม่ซ้ำกันตรงไหนมีสามดาบด้วยเหรอโอเคครับผมนะฮะเข้าใจได้อยู่เหมือนกันคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของสามดาบกันบ้างนะครับผมนะฮะของ map นี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับผมนะฮะอ้าวส่วนตัว map เองนะครับผมนะฮะก็น่าอยู่น่าเล่นมากๆเลยนะครับผมนะฮะเป็น map ที่กว้างมากนะครับผมนะฮะโอ้โหมีนู่นมีนี่ให้ทำเยอะแยะเลยนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงเกมหน่อยละกันนะครับผมนะว่าเป็นยังไงครับคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงลมนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเร่งเสียงลมแป๊บนึง นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะมีเสียงลมนะครับผมนะพัดผ่านไปนะครับผมนะอะไรประมาณนี้บอกเลยว่าบรรยากาศนั้นชิลมากๆนะคุณผู้ชมฮะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมนะที่ชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับผมนะแนะนำเชิญตรงนี้เลยนะครับผมนะเป็นบริการสุ่มผลนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะกดตัวทีตรงนี้ครับผมนะฮะกด search นะครับผมนะฮะอ่าหลังจากนั้นเนี่ยรอแป๊บนึงนะครับสำหรับใครที่สุ่มผลไม่ได้นะครับผมนะให้เราทำการเอา gem นะครับผมนะมาแลกการสุ่มผลนั่นเองนะครับผมนะฮะกด buy ไปเลยครับนี่ห้าสิบ gem แลกได้หนึ่ง spin นะครับผมนะกดไปเลยครับปึ๊บเดี๋ยวไปดูซิว่าจะได้ผลอะไรครับ มา หมุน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 เอาว่าขอดีๆสักผลหนึ่งปะจะเฮ้ย map ไหนก็ map นั้นนั่นแหละนะครับผมนะความเกลือนี่ไม่ปราณีใครจริงๆนะคุณผู้ชม <laughs> หลังจากสุ่มผลเสร็จแล้วนะครับผมนะผลก็จะไปอยู่ในตัวเราแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะจะกินไม่กินก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลย drop ไว้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมแม่ผลระเบิดใครจะไปกินเฮ้ยใครเกิดมาวะนะกูงงเลยนะครับผมนะน้องๆลำดับต่อมานะผมจะขออนุญาตรีวิว skill ผลหน่อยละกันนะครับผมนะฮะผลที่พี่ใช้คือผลน้ำแข็งนะครับผมนะฮะเป็นสายโลเกียมอนตีไม่เข้านะครับผมนะฮะอ่าเอื้อต่อการฟาร์มอีกเหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นสายฟาร์ม map นี้ตอบโจทย์เลยนะครับผมนะฮะ skill หนึ่งครับผมนะเป็นการพุ่งไปแบบนี้นี่โอ้โห น้ำแข็งโอ้โหกูนึกว่าภูเขาเอเวอเรสต์นะคุณผู้ชมอะสูงใหญ่ขนาดนั้นเลยโอ้โหโคตรชอบเลยคุณผู้ชมฮะใครที่ชอบนะครับผมในความเวอร์วังอลังการเนี่ย map นี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับผมนะฮะไม่แปลกใจที่พี่เล่นแบบนี้นะครับผมนะน้องๆตามต่อกันที่ skill X กันเลยละกันนะครับผมนะฮะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับกดปุ๊บอ่าเป็นการแช่แข็งตามพื้นที่ที่เราเลือกนั่นเองนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้ส่วน skill C เนี่ยนะครับผมนะฮะเป็นการถือค้อนยักษ์ขึ้นมาแล้วก็ทุบปุ้งแล้วก็กระเด็นขึ้นไปแบบนี้นะครับผมน้องๆโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่คุณผู้ชมฮะและ ulti ของเรานะครับผมนะก็จะเป็นการแช่แข็งทั่วบริเวณอาณาเขตนะครับผมนะประมาณนี้ครับ ปุ้งนี่โอ้โหดูฮะสุดลูกหูลูกตาอ๋อเย็นเฉียบเลยคุณผู้ชมว้าว map ไหนไม่เหมือน map นี้แน่นอนนะครับผมนะฮะมีที่นี่ที่เดียวคุณผู้ชมฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะฮะลิงก์ map อยู่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่แถมทางด้านของตัวเกมเนี่ยนะผมนะยังมีทางด้านของฮาคิเกาะด้วยนะครับผมนะฮะอ่าตอนนี้คือมีแค่แขนนะครับผมนะพอดีพี่ไม่ได้ฟาร์มนะคุณผู้ชมระบบของเผ่านะครับผมนะพี่สุ่มเป็นทางด้านของเผ่าเอ่อเอ้ยมอนมอนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตหนีก่อนเออมอนนิสัยไม่ดีนะครับคุณผู้ชมซึ่งทางด้านของเผ่าเดียวนะผมนะพี่เล่นเป็นทางด้านของเผ่าสกายทุยไม่ใช่เผ่ามิกนะคุณผู้ชมฮะอ่าสามารถวิ่งไวได้แบบนี้ครับนี่นะครับผมนะฮะโอ้โหวิ่งโคตรไวเลยคุณผู้ชมฮะสับขารอกอะไรจ้า ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู skill ดาบกันบ้างดีกว่านะครับผมนะสามดาบของเราเป็นยังไงหู skill หนึ่งควงได้คุณผู้ชมฮะหมุนแบบนี้นะผมนะเหมือนพัดลมฮาตาลิเลยนะครับผมนะฮะแหมเย็นฉ่ำสบายเบอร์ห้าไม่ใช่แหมพูดซะเสียเลยนะคุณผู้ชมฮะ skill สองนะครับผมนะก็จะเป็นการเรียกพายุหมุนว้าวเฮ้ยโมเดลสวยมาก โคตรดีอะครับน้องๆโอ้โหบอกเลยว่าตึงจัดนะครับผมนะฮะเออใช่นะผมนะทางตัวเกมเนี่ยมีฮาคิราชันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับปุ้งนี่ดูฮะ ว้าวอุ้ยนอนสลบกันหมดเลยเอานิ่ง <laughs> นิ่งนิ่งกันหมดเลยนะครับผมนะอยากจะบอกว่านะครับผมนะฮาคิราชันนี้เนี่ยนะครับผมนะเราสามารถหาได้ในเกมนะครับผมนะฮะไม่จำเป็นต้องไปเติมหรือว่าไปซื้อนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครอยากลิ้มอยากลองนะครับผมนะฮะลิงก์ map อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะฮะกับ map Pirate Bounty นั่นเองนะครับผมนะฮะสนุกไม่แพ้กับ Blox Fruits เลยนะคุณผู้ชมโอเคในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายยา ฮาคิราชันโอ้โหนิ่งนิ่งนิ่งสงบกันหมดเลย โอ้โห
So you're still thinking.